ตอนที่ 3 เมื่อลอยได้รับการต้อนรับเข้าสู่ปาร์ตี้ของนักผจญภัยกลุ่มใหม่ ซึ่งเป็นปาร์ตี้ระดับ S ที่เขาเพิ่งเข้าร่วม พวกเขาจัดงานเลี้ยงต้อนรับเล็กๆ ด้วยอาหารมื้อค่ำที่น่าอร่อย ลอย ซึ่งดูเหมือนจะหิวจัดและไม่ค่อยได้กินอาหารดีๆ มานาน ก็เพลิดเพลินกับอาหารตรงหน้าอย่างอร็ดอร่อย เขาถึงกับออกปากชมว่าอาหารของเมืองนี้อร่อยกว่าที่เขาเคยกินมามาก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตที่เรียบง่าย และอาจจะขาดแคลนของเขาในอดีต บทสนทนาในช่วงรับประทานอาหารได้เปิดโอกาสให้ลอยได้พูดถึงอดีตของเขา และอาจารย์ผู้เป็นที่เคารพรัก เขาเปิดเผยว่าอาจารย์ของเขาเป็นผู้สอนเวทมนต์ให้ แต่กลับไม่ใช่ White Mage อย่างที่หลายคนคาดเดา อาจารย์ของเขาเป็นนักเวทสายโจมตีที่มักจะทำให้เกิดการระเบิดอยู่บ่อยครั้ง ในระหว่างการทดลองเวทมนต์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแปลกประหลาดและไม่ธรรมดาของอาจารย์ อย่างไรก็ตาม แม้จะมีวิธีการสอนที่อาจจะดูแปลกไปบ้าง ลอยก็ยังคงยืนยันและเน้นย้ำถึงความใจดี และความเมตตาของอาจารย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้ลอยมีจิตใจที่อ่อนโยนและเมตตาเช่นกัน จากนั้นการสนทนาก็เปลี่ยนมาสู่ภารกิจปัจจุบันของปาร์ตี้ พวกเขาได้รับมอบหมายให้ไปปราบฝูงสัตว์ประหลาดที่กำลังสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับฟาร์ม และพื้นที่เกษตรกรรม สิ่งที่น่าประหลาดใจและทำให้ภารกิจนี้มีความท้าทายมากขึ้นคือ ฝูงสัตว์ประหลาดเหล่านี้ประกอบไปด้วยสัตว์ประหลาดหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาสำหรับฝูงสัตว์ประหลาดทั่วไป แสดงให้เห็นว่าอาจมีบางอย่างผิดปกติ หรือมีผู้บงการอยู่เบื้องหลัง ปาร์ตี้จึงต้องวางแผนอย่างรอบคอบ พวกเขาตัดสินใจวางกลยุทธ์ให้ยูและหัวหน้าปาร์ตี้ เป็นผู้ล่อความสนใจของสัตว์ประหลาด และรวบรวมพวกมันมาไว้ในที่เดียว ขณะที่ชิกะจะใช้การโจมตีระยะกว้าง เพื่อจัดการกับพวกมัน และลอยในฐานะ White Mage จะคอยให้การสนับสนุนและรักษาเพื่อนร่วมทีม ลอยยังคงแสดงความไม่มั่นใจในตัวเองออกมา เขาบอกกับเพื่อนร่วมปาร์ตี้ว่าเขารู้สึกไม่ค่อยดีนัก เพราะเขาถูกไล่ออกจากปาร์ตี้ผู้กล้าเนื่องจากถูกมองว่าไร้ความสามารถ ซึ่งเป็นบาดแผลในใจที่ยังคงฝังลึก อย่างไรก็ตามเพื่อนร่วมปาร์ตี้คนใหม่ของเขากลับให้กำลังใจและปลอบโยนเขา พวกเขากล่าวว่าพวกเขาชอบคนอย่างลอยมากกว่าคนที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไป ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการยอมรับและมิตรภาพที่แท้จริง ทำให้ลอยรู้สึกอบอุ่นใจ ขณะที่เตรียมตัวออกเดินทางลอยได้เปิดเผยความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเขา นั่นคือการใช้เวทมนต์เก็บของ เขาเสนอตัวให้แบกสัมภาระของทุกคนทั้งหมด ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนทีมอย่างมาก พวกเขาประหลาดใจกับความสามารถนี้ ลอยอธิบายว่าจริง ๆ แล้วใครๆ ก็สามารถเรียนรู้เวทมนต์นี้ได้ เพียงแต่ต้องได้รับการฝึกฝนบ้าง ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความสามารถที่ดูเหมือนพิเศษของเขา อาจเป็นเพียงผลลัพธ์ของการฝึกฝนอย่างหนัก ที่คนทั่วไปไม่เคยทำ ระหว่างการเดินทางพวกเขาต้องข้ามสะพานที่ดูอันตรายและน่าหวาดเสียว เพื่อคลายความตึงเครียด พวกเขาจึงเล่นเกมตอบคำถามผิดๆ โดยตั้งใจตอบให้ผิด ลอยกลับประสบปัญหาในการเล่นเกมนี้ เพราะมันเป็นทักษะที่อาจารย์ของเขาไม่ได้สอน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แสดงให้เห็นถึงความบริสุทธิ์และตรงไปตรงมาของลอย ที่ยังคงยึดติดกับสิ่งที่อาจารย์สอนมา ต่อมาขณะที่พวกเขากำลังรวบรวมทรัพยากรอยู่ พวกเขาก็ถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดกระทันหัน ลอยตอบสนองอย่างรวดเร็ว เขาเข้าปกป้องเพื่อนร่วมทีมและแสดงพลังเวทมนต์ที่แข็งแกร่งของเขาออกมา ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับเพื่อนๆอีกครั้ง หลังจากนั้นลอยก็พยายามสอนเวทมนต์เก็บของของเขาให้กับเพื่อนร่วมทีม แต่พวกเขากลับพบว่ามันยากที่จะเข้าใจ จนกระทั่งพวกเขาตระหนักว่าต้องร่ายคำว่า storage เพื่อให้เวทมนต์ทำงาน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความแตกต่างระหว่างลอยกับนักเวทคนอื่นๆ ที่มักจะร่ายเวทมนต์โดยไม่ต้องใช้คำพูด ยูได้แบ่งปันแรงจูงใจส่วนตัวของเธอในการเข้าร่วมภารกิจปราบสัตว์ประหลาดครั้งนี้ เธอเล่าว่าบ้านเกิดของเธอถูกทำลายโดยสัตว์ประหลาดเมื่อเธอยังเป็นเด็ก และเธอเป็นผู้รอดชีวิตคนเดียว ประสบการณ์อันเจ็บปวดนี้ทำให้เธอเข้าใจความทุกข์ยากของชาวนาที่กำลังเผชิญอยู่ และต้องการช่วยเหลือพวกเขาอย่างเต็มที่ วิดีโอจบลงด้วยการที่ปาร์ตี้ยังคงเดินทางต่อไป ลอยได้ครุ่นคิดถึงเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ที่ใจดีและยอมรับในตัวเขา และเขาก็มุ่งมั่นที่จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาให้ได้มากที่สุด ซึ่งเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและมิตรภาพสำหรับนักเวทขาวผู้ถูกมองข้ามคนนี้